วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายแผน วรรณเมธี เลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานในงานสภากาชาดไทยพบสื่อมวลชน ณ ห้องราชมณเฑียร โรงแรมมณเฑียร ถนนสุรวงศ์กรุงเทพ โดยมีผู้บริหารจากหน่วยงานต่างๆของสภากาชาดไทย ผู้บริหารสื่อมวลชน และสื่อมวลชนทุกสาขาร่วมงาน
อาจจะยังไม่เคยทราบประวัติของสภากาชาดไทยมาเลย
การจัดงานสภากาชาดไทยพบสื่อมวลชนในครั้งนี้ จัดขึ้นในโอกาสฉลอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีสภากาชาดไทย เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสภากาชาดไทยกับสื่อมวลชน ให้ได้รับความร่วมมือจากสื่อมวลชนทุกสาขา ในการเผยแพร่ภารกิจ ข้อมูลกิจกรรมต่างๆของสภากาชาดไทย ทางสถานีโทรทัศน์ สถานีวิทยุ หนังสือพิมพ์ รวมถึงสื่อต่างๆ ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญยิ่งและถือเป็นโอกาสที่สภากาชาดไทยได้นำเสนอนโยบายภารกิจ สี่ ด้าน และการจัดงานฉลองในโอกาสวันสถาปนาสภากาชาดไทยครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีด้วย สุรกิจ พูลประดิษฐ์ถ่ายภาพ พัชรพร จินดานคร รายงาน
ขอบคุณครับ ขออนุญาตนะครับ ครับกันนะครับหนึ่งสอง